สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายสิมา เว้าเรื่องต้นไม้จ้ะ อันนี้ บ้านเราเอิ้น ผักชีลาวต้นจ้ะ หอมคือผักชี อั่น ต้นเตี้ยเตี้ยเลยเดะจ้ะ ตระกูล หอมแบบเดียวกันเลยจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่นิยมกิน แต่ว่าก็กินเป็นผักได้อยู่จ้ะ เป็นกินดิบ บางคนก็มักลวกมักหยัง เอา ไปปลูกนี่เรา เราหักเอาจ้ะ หัก หักเสียบมันก็เกิดเลยเดะจ้ะ เราสามารถสิกินเป็นผักเป็นหยัง ไปใส่อ่อมเขาเจ้าก็ใส่อยู่ห่าลางคน ลางคนก็บ่ค่อยใส่ เพราะว่าเขาเจ้าว่ามันกลิ่นแรง แต่ว่าปลูกไว้เป็นข้างรั้วข้างหยังจั่งซี้ รักษาง่ายจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นผักชีต้น คนภาคอีสานเอิ้นผักชีต้นจ้ะ แต่ว่าคนไทยเอิ้นผักหยังก็บ่รู้จัก นี่ยายเอามาเสียบไว้ อั่น หน้าบ้านเลยจ้ะ เสียบไว้ แม่นแม่นถางลงมันก็เกิดคือเก่าจ้ะ ปลูกง่ายแล้วก็ ยายชอบเอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับอ่อมจ้ะ อือ ไปกินเป็นผักเป็นหยัง มันก็ดีเดะจ้ะ แล้วก็เราปลูก ผักแนวอื่นมันก็ได้ปลูกดู๋แหมจ้ะ อันนี้ปลูกเที่ยเดียวก็แล้วโลดจ้ะ เห็นบ่ ปลูกไว้ข้างหน้าบ้านเรือน เห็นบ่ ปลูกไว้ ยอดงามงามเลยจ้ะ เห็นบ่ ปลูก นี่ อ่อนอ่อนนี่ยายกินไป กินกับลาบจ้ะ กินกับลาบ แซ่บจ้ะ นี่คือผักชีลาวต้นบ้านเรา มีประโยชน์ หลายอย่างจ้ะ ยายปลูกใส่กระถางเลยจ้ะ แต่ว่าแผ่ออกจ้ะ มันขยายออก ผักชีลาวต้นจ้ะ เด็กน้อยเกิดรุ่นใหม่ก็สิบ่ค่อยรู้จักเนาะจ้ะนี่ นี่คือผักชีลาว แต่ว่าชื่ออีหลีเพิ่นบ่รู้จักจ้ะ ต้นใหญ่สูงท่วมหัวยายเลยจ้ะเนี่ย ปลูกไว้หน้าบ้าน